ไม่มีตังค์กินข้าวหมาวิ่งไปคาบกระเป๋าตังค์ที่ไหนไม่รู้มาแล้วมีเงินแล้วมาดูเอ้าของใครวะเนี่ยแล้ววันนั้นก็รอดก็มี
ถึงขนาดไม่มีเงินกินข้าวเลยเหรอ
เฮ้ยไม่มีจริงเว้ยพี่พ่อแม่ผมนะแบบยอมอดเพื่อผมเลยเว้ยก็ค่อยๆประคองมาเรื่อยๆประคองจนผมเริ่มสอบเข้าม.1 กดที่1มาเลยได้ตังค์มา
อ่ะ
ได้หนึ่งได้ตังค์มา 2,500 2,300 อะไรเงี้ยแล้วก็เอามาแบบมาใช้อะไรเงี้ยแข่งปิงปองได้เหรียญทอง3 ปีด้วยแข่งแบดมินตัน ร้องเพลงอ่านทำนองเสนาะ
ว้าว
แข่งวิชาการเอางี้ดีกว่ากิจกรรมในโรงเรียนซัดหมดเลยชนะปั๊บได้ตังค์ล่าเลยทีนี้
อ๋อ
ความจนเป็นเหตุความเก่งเลยเกิดขึ้นได้ตังค์ออกมาก็รอดไปวันๆพอเริ่มเข้าม.4 ไม่มีตังค์เอาไงดีวะเกาหัวแก่ๆอีกรอบหนึ่งก็ต้องสอบสิวะโครงการนักเรียนพิเศษของทวีทาพิเศษถามก่อนทวีทา มีตังค์ให้ป่ะไม่มีอ่ะ งั้นพี่รอผมแป๊บนึงบังเอิญโรงเรียนเก่าส่งเข้าสู่มหาวิทยาลัยเข้าโครงการคณิตศาสตร์ฟิสิกส์โอลิมปิก
โอ้โห
ตังค์ก็ต้องหาหนังสือก็ต้องเรียนเอาไงดีวะสุดท้ายเอาวะเอาใกล้บ้านก่อนหนทางหาตังค์ค่อยว่ากันก็เลยเข้าสู่คณิตศาสตร์ฟิสิกส์โอลิมปิกที่สวนกุหลาบวิทยาลัยเริ่มไปสอนพิเศษพี่ไปสอนเลขเด็กประถมอะไรเงี้ยชั่วโมง300อะไรเงี้ยได้ตังค์นี่หว่าก็เลยไปสยามช่วงนี้ที่ต้องไปเดินสยามนี่แหละไปเจอแมวมองมันเจอเราเว้ยนำบัตรเท่านี้เคลี้ยงตึ้ม หลอกแน่เลยจนวันหนึ่ง ต้องซื้อคอมพิวเตอร์ ต้องทำงานไม่มีตังค์ไปรื้อถังขยะมา
อ๋อหาน้ำหมัด
นำบัตร
ก็โทรฮัลโหลพี่เรียกผมเปล่ามีอะไรให้ผมบ้างได้ MV เลยเว้ยได้ตังค์ 8,000 บาทตอนนั้นเราก็เอาตังค์ไปรวมๆอ่ะแล้วก็ได้คอมพิวเตอร์มาอันหนึ่งเว้ย
ในระหว่างนั้นก็จะมีเรื่องราวของความรักเข้ามา
ก็มีบ้างแต่ว่ามันก็เป็นความรักแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารัก
แล้วก็
ตลอดเวลาของการเดินทางที่ผ่านมาเราพูดแต่เรื่องงานเราวุ่นวายกับการหาเงิน เมื่อเราจะไดีเรื่องนี้บ่อยมากว่าเราไม่มีเงินเราไม่มีเงินอ่ะใช่ไงใช่ไง
ไม่ผมจนครับพี่ <laughs> ถูกผมก็เลยทำงานหาเงินแค่นี้เอง
แต่ในขณะเดียวกัน